สวัสดียามค่ำครับ คืนนี้มาลอยอวนอีกแล้ว ปล่อยอวนเสร็จพอดีก่อนมืดครับ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าๆแล้ว เดี๋ยว2 ทุ่มเดี๋ยวค่อยสาวครับ ดูบรรยากาศชายฝั่งครับ วันนี้ปล่อยอวนติดฝั่งเลย เดี๋ยว2 ทุ่มค่อยไปสาวกันครับ อวนปลากุเลาเล็กครับ2 นิ้วครึ่ง ครับ บรรยากาศชายฝั่ง โอเคครับ เดี๋ยว2 ทุ่มเดี๋ยวค่อยไปสาวอวนกันปล่อยอีกสักพักหนึ่ง ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วครับ มาสาวอวนกัน วันนี้ก็คืนวันที่23ครับ เย็นวันที่23โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นปลาอวนกัน จะมีตัวติดไหม ตอนแรกเป็นอวน3 นิ้วครับอวนเก่า3 นิ้วเบอร์50แล้วก็มี2 นิ้วครึ่งเบอร์40ครับ ไปลุ้นกันครับจะมีปลาอะไรติดบ้าง มาแล้วครับ1 ตัว อากุลาว นี่ครับไซส์สวยๆเลย เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับจะมีติดอีกไหม มีปลาสีกุลมาอีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับ อวนตา3 นิ้วหมดแล้วครับ ได้กุเลามาหนึ่งตัว สีกุลหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวไปลุ้น2 นิ้วครึ่งกันต่อ มาลุ้นอวน2 นิ้วครึ่งกันต่อครับ จะมีปลาไหมมองปลาน้อยๆตัวครับวันนี้ มาอีกหนึ่งตัวครับปลากุเลา ติดตีนหินเลยไซส์สวยๆครับ นี่ครับ ปลาทูใหญ่ครับ นี่ครับตัวยังใหญ่เลยเต็มฝ่ามือเลยครับ เราอีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับ เรามาอีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับ เรามาอีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับ มีกุ้งครับ ตัวที่สองแล้ว ปลาอ้วนหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้วครับ จะ3 ทุ่มแล้วสาวอวนเสร็จแล้วครับ มาดูปลาที่ได้วันนี้กันครับ มีกุเลาไซส์สวยๆอยู่3ตัว กุเลาเล็ก2ตัวครับ แล้วก็ปลาเล็กปลาน้อยปลาทูครับ รวมสัก2 โลได้ แล้วก็มีกุ้ง2ตัว ปลาไม่ค่อยมีตัวครับบางตัว แต่ก็ยังไม่แห้วครับ พอได้ทำกับข้าวครับ ตุนไว้ก่อน26 27ลมหนาวมาอีกแล้ว ต้องเอาเรือลบอีกแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้วครับ เริ่มหนาวแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ